ความรู้ก้าวล้ำ คุณธรรมก้าวหน้า พัฒนาหัตถศิลป์ สู่แผ่นดินถิ่นนคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษานครศรีธรรมราช และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราช การจัดงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาได้ร่วมกันพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเริ่มจัดงานมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา โดยใช้ชื่อการจัดงานแตกต่างกันออกไป อาทิเช่น งานมหกรรมผักโรงเรียน งานแสดงนวัตกรรมและผลผลิตนักเรียน งานวันมัธยมศึกษา และเปลี่ยนเป็นงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษาในปัจจุบัน ซึ่งหลังจากมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการเป็นเขตพื้นที่การศึกษา จึงงดจัดงานมัธยมศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สาขานครศรีธรรมราช และคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การมัธยมศึกษาตอนปลายจังหวัดนครศรีธรรมราช เห็นถึงความสำคัญที่จะให้มีเวทีกิจกรรมทางวิชาการ ให้แก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษา ได้แข่งขันและนำเสนอผลงานทางวิชาการ จึงได้ร่วมกันจัดงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ สิบหก และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า มีคำสั่งให้งดการจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เป็นระยะเวลา สอง ปีการศึกษา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็ได้มีการจัดกิจกรรมจนได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วน นำมาสู่การจัดงานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษาครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วปิดขวาก็แล้วครับเล็งซ้ายเล็งขวาน่ารักมาก ความดันพอใจแล้วไปแล้วครับ ระยะได้เลยครับพอพอ
โหมหัศจรรย์จริงเลยเจนนี่
โหนี่แกกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเจนนี่
งานมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษาครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ณ สนามการแข่งขันโรงเรียนเบญจมราชูทิศ โรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราช โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ สนามการแข่งขันโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จัดการแข่งขันศูนย์พัฒนาวิชาภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ ศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรีสากล คอมพิวเตอร์ การงานอาชีพ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และวิชาเศรษฐกิจพอเพียง สนามการแข่งขันโรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราช จัดการแข่งขันศูนย์พัฒนาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ศูนย์พัฒนาวิชาอาเซียนศึกษา สนามการแข่งขันโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย นครศรีธรรมราช จัดการแข่งขันศูนย์พัฒนาวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หุ่นยนต์ ภาษาเกาหลี และศิลปะพื้นบ้าน สำหรับสนามการแข่งขัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ จัดการแข่งขัน ศูนย์พัฒนาวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศูนย์พัฒนาวิชาธุรกิจ และศูนย์พัฒนาวิชาดนตรีไทย โรงเรียนโยธินบำรุง จัดการแข่งขัน ณ ห้างสหไทยพลาซ่านครศรีธรรมราช จัดการแข่งขัน ศูนย์พัฒนาวิชาดนตรีสากล ประเภทการขับร้อง แล้วอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมดีๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ